สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Pi Snapshot ประจำปี เทปแรก Pi Snapshot แรกประจำปี สองพันยี่สิบสี่ วันนี้ขอคุยเรื่องของหุ้น เจ็ด นางฟ้าในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าประกอบไปด้วยหุ้นอะไรบ้าง แล้วเขามีนัยยะยังไงกับตลาดหุ้นสหรัฐ แล้วก็ตลาดหุ้นโลก รวมถึงตลาดหุ้นเกิดตลาดหุ้นเกิดใหม่นะครับ emerging market แล้วก็รวมถึงตลาดหุ้นไทยด้วยทำไมหุ้นกลุ่มนี้ถึงจะเป็นตัวกำหนดทิศทางของตลาดหุ้นทั่วโลกรวมถึงตลาดหุ้นไทยในปีนี้ มาดูกันเลยครับ เจ็ด significant มา นี่หน้าปก
ยอมเลย
อ่ะ สวยนะ ผมก็ชอบเลยอ่ะ
สวยมาก
อา
สวยมาก
หาหามาจากไหน
ไม่ไม่คือ
<laughs> สุดยอด
คือตอนที่เขาไม่อยู่อ่ะ
อา
ตอนที่เหน่งไม่อยู่ผมก็ผมก็จะทำหน้าปกแบบเนี้ย
เปิดช่อง
เออ
อืม
แต่พอเหน่งมาหน้าปก คือเขาพยายามคิดว่าเขาสวยนะ
อา
โดยที่เขาไม่ได้มองเลยว่า
พยายาม
<laughs>
เจ้านายมันทำอะไร อ่ะทุกคนก็จะรู้นะครับว่าเจ็ดนางฟ้าเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างในหน้านี้ก็จะพอบอกอยู่แล้วล่ะว่ามีหุ้นอะไรบ้างนะฮะอ่ะแต่เราไปดูกันว่าเจ็ดนางฟ้าเนี่ย
อา มี Apple
อ่าหุ้นของเขา perform ยังไงในปี สองพันยี่สิบสาม คือปีที่แล้วอ่ะเราไปไล่ดูแต่ละตัวเจ็ดใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ดอ่า NVIDIA นางฟ้าที่สวยที่สุด
อืม
ขึ้นมา สองร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้วนะ ใครลงทุน NVIDIA
รวยเลย
รวยเลย มีน้องคนหนึ่งถามผมว่าปีที่แล้วถามผมว่าจะซื้ออะไรดี
ครับ
ตอนต้นปี
ครับ
น้องเด็กนักศึกษาเลยนะ
อืม
ในเทคโนโลยีของอเมริกา ผมบอกเขาว่าไงรู้ไหม
ยังไงครับ?
ผมไปบอกเขาว่าไม่ เอ เอ็ม ดี ก็ NVIDIA
โอ้
อื
แล้วซื้อไหมครับ?
ม
ซื้อ
อา
เฮ้ย
แล้วน้องก็มาถามตอนปลายปีพี่
เออ
จะขาย NVIDIA ดีไหมผมบอกว่า
เออ
ดีครับ
ขายเลยครับ
ขายเลย
ขายเลยครับ
ขายเลย
อืม
NVIDIA ปรากฏว่า NVIDIA บวกขึ้นมา สองร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
สองร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
น้องเขาก็ถามผมอีกต้นปี
ปีนี้อะไรครับ?
ซื้ออะไรดีผมก็เลยบอกว่าโรง
<chuckles>
ซี พี ออ
พยาบาลบำรุงราษฎร์
เออ
ไม่ก็โรงพยาบาลกรุงเทพอ้าวพี่ทำไมมันหุ้นในประเทศหุ้นในประเทศจะดี เดี๋ยวดูกัน
อา
NVIDIA บวก สองร้อยสี่สิบเอ็ด Facebook เก่า Meta หนึ่งร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์
Tesla
Tesla หนึ่งร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ A นี่ไม่ใช่ Apple
Amazon
Amazon เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ Apple เนี่ยอันนี้สร้างความอะไรนะ performance ที่เป็นบวกกับ Berkshire Hathaway นะครับ Apple บวก
อืม
ห้าสิบแปด Microsoft บวก ห้าสิบสี่ Alphabet นี่คือ Google
Google
อืม
Google นะครับ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยส่วนใหญ่บวกด้วยด้วยนวัตกรรมใหม่ๆ อย่าง NVIDIA เนี่ยบวกด้วย เอ ไอ
อืม
Artificial Intelligence นะครับ Alphabet ก็มาเนี่ย แล้วก็ Tesla ก็รถ อีวี
อืม
นี่คือเรียกว่า เจ็ด นางฟ้าในประเทศสหรัฐอเมริกา ตลาดหุ้น เอส แอนด์ พี บวกเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่าแต่ไอ้พวกนี้ สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมครับว่าความแตกต่างไอ้เจ็ดตัวนี้มันดึงตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา ถ้า equal weight คำว่า equal weight หมายถึงอะไร equal weight หมายถึงว่าไม่ต้องดูเลยว่า market cap แต่ละตัวเนี่ยเท่าไหร่ คิดมันเลยว่า ห้าร้อย ตัวเนี่ยให้คิด weight เท่ากันทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วมาดูว่าดัชนีจะขึ้นเท่าไหร่ก็ขึ้นแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็แสดงว่าถ้าเราไม่คิดว่าไอ้เจ็ดตัวนี้คือตัวใหญ่
อืม
หุ้นก็ขึ้นแค่ สิบสี่ แสดงว่าไอ้ตัวเล็กๆที่เหลืออีก สี่ร้อยเก้าสิบสาม หุ้น ขึ้นนิดเดียว
เหมือนแบบเดลต้าแบกอยู่ตัวเดียว
อืม
เอ่อเจ็ดตัวเนี้ยเจ็ดนางฟ้าเนี่ยเจนนี่อะไรเนี่ยนะเจ็ดนางฟ้าเนี่ยพอลล่าเอ่อคริสหอวังนะครับผมผมว่าวีหอการค้า
พอลล่า วุ้นเส้น อ่า
<laughs> นะอันเนี้ยเป็นตัวแบกตลาดอยู่ แล้วแบกตลาดแล้วดีไม่ดีนะครับ เราก็ต้องดูกันว่า ผมไม่ได้บอกว่าหุ้นเจ็ดตัวนี้ไม่ดี
อืม
ถามว่าลงทุนระยะยาวได้ไหมผมก็ยังเชื่อว่าหุ้นเจ็ดตัวนี้ ถ้าท่านศึกษาพื้นฐานดีๆจริงๆ ผมว่าหุ้นเจ็ดตัวนี้ก็ยังเป็นหุ้นที่น่าลงทุนอยู่
ครับ
นะครับผมจะผมจะเดาก็คือเรื่องเทสลาเพราะคู่แข่งในเรื่องของรถ อี วี เยอะนะฮะแต่ว่าผมก็พื้นฐานดีแต่เรามาดู valuation ดีกว่าอ่ะคราวนี้เรากลับเข้ามาดูว่าไอ้เจ็ดนางฟ้าตรงนี้วันนี้ perform เป็นยังไง เมื่อกี้นี้เราเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันขึ้นมาเท่าไหร่ เรามาลองเปรียบเทียบกันดูว่าหุ้นสหรัฐอเมริกาเมื่อเทียบกับคือผมไม่สามารถหาเจ็ดนางฟ้ามาเทียบกับหุ้นโลกได้ ก็เลยเอาหุ้นอเมริกานี่แหละเอามาเทียบกับหุ้นโลกเอาหุ้นอเมริกาหารด้วยหุ้นโลก ดูซิว่ามัน outperform ขนาดไหน อันนี้เอาหุ้นอเมริกาขนาดใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็คือปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ก่อนที่จะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจรอบใหญ่อ่าอันเนี้ยเห็นไหมเกิดขึ้นมาก็คือไอ้ตัวหุ้นอเมริกาเนี่ย outperform หุ้นโลกมหาศาล
อืม อืม
ตอน ดอทคอม หุ้นอเมริกาก็ outperform หุ้นโลกมหาศาลนะครับ
มหาศาล
แล้ววันนี้
อืม
ยิ่งกว่าคำว่า
ยิ่งกว่า
มหาศาล ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะไปได้ไกลกว่านี้ไหม
ครับ
แต่สิ่งว่าถ้าอยู่ตรงนี้แล้วจะขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งเนี่ย คุณกล้าเสี่ยงไหมที่จะเห็นกราฟรูปนี้
อืม
ขึ้นไปตรงนี้อีก
อืม
ผมเป็นผมผมก็ไม่กล้าเสี่ยง เป็นผมผมเป็น
อืม
fund manager
อืม
ถ้าผมไม่เอาอะไรถ้าว่าผมไม่ทำอะไร ผมก็ไม่ซื้อเพิ่มอ่ะ
อืม
ผมก็จะไม่ขายเอ้ยผมก็จะไม่ซื้ออะแต่มีโอกาสที่เขาจะขายไหมก็ไม่แน่ด้วยความ
อืม
over value ของเขาไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะขอย้ำนะครับไม่ได้บอกว่าดีแต่มัน over value มากคำถามมันคือว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานำโดยเจ็ดนางฟ้าเนี่ยมันสวนและดึงไอ้เจ็ดนางฟ้าเนี่ยทำให้เกิดการสวนตลาดก็คือว่าสภาพคล่องในตลาดโลกลดลงครับ เส้นสีน้ำเงินทึบๆเนี่ยก็คือสภาพคล่องของธนาคารกลางของแต่ละประเทศ จี สาม ประกอบไปด้วยอะไรบ้างหนึ่ง
ช็อก
ผมผม
ช็อกฟีลมาก
ผมเสียใจ
ช็อต feel เลย
ผมเสียใจกับคุณมากเลย
มีเฟดใช่ไหมเฟด
จี สาม เนี่ยมีเฟดแน่ๆ
อ่า
อ่ะคุณต้องคุณต้องรู้เชื่อแต่ค่อยๆนึก
Bank of Bank E อ่า อีซีบี
อียูอ่า อี ซี บี อีกอันหนึ่งสุดท้ายละ
บี โอ เจ
ถูกต้องแหม
อ่า โอ้โห
แหมทำเป็นไม่รู้เนี่ยก็ตัวนี้เห็นไหมว่าสภาพคล่อง trillion นะครับเป็น trillion นะครับตัวเลขนะครับปรับตัวลดลงมาเรื่อยๆแต่ปรากฏว่าหุ้น NASDAQ ปรับขึ้น
อืม
เรื่อยๆในปกติสังเกตให้ดีติ
มันจะสอดคล้อง
ไปด้วยกัน
มันสอดคล้องไปด้วยกันซึ่งผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นเพราะหุ้นกลุ่มนี้เป็นหุ้นกลุ่มที่วิ่งด้วยสภาพคล่องแต่วันนี้สภาพคล่องมันลดลงแต่ปรากฏว่าไอ้นี่มันเพิ่มขึ้นแสดงว่าสภาพคล่องที่ลดลง
กัน อืม
ลดลงยังไงก็ตามแต่ที่เหลือเนี่ยเอาไปเล่นกับ
เจ็ดนางฟ้า
เจ็ดนางฟ้าทั้งหมดเลย
อืม
เอาไป bet บนเจ็ดนางฟ้าทั้งหมดเลย แสดงว่าเงินทั้งหมดเงินใหญ่ๆ เงินไม่ใช่แค่ valuation ที่ over ด้วย สภาพคล่องส่วนขาดส่วนเกินเนี่ย ส่วนที่มันจะขาดอยู่แล้วเนี่ย แต่มันยังเหลืออยู่เท่าไหร่เนี่ย กูทุ่มไปให้ไอ้เจ็ด
อืม ไปกระจุกตัว
นางฟ้านี้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้น สองพันยี่สิบสี่ จะเป็น good year สำหรับไทย market
อืม
เข้าใจยัง เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่ไอ้ตรงนี้ลงมา ก็แสดงว่า global stock ก็จะปรับเพิ่มขึ้น
แสดงว่าเดี๋ยวต้องมีรูป
แล้วไม่มีไม่มีแล้ว <laughs> แล้วเมื่อใดก็ตามที่ตลาดหุ้นปรับตัวไอ้หุ้นเทคโนโลยีปรับตัวลดลงมา หุ้น defensive
อา
ก็จะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น
ครับ
เหมือนตีมผมไงเลเวน
ก็คืออันนั้นนะคุณล่อผมมา
เลเวน
ดังนั้นผมเลยเชื่อว่าหุ้นไทยนะครับ เรากลับไปหน้าแรกเพื่อความงดงาม
เออ
แสดงว่าหุ้นไทย หุ้น emerging market ที่มี defensive stock เยอะๆนะครับแล้วหุ้นเทคโนโลยีของจีนเองก็ถูกตบลงมาเยอะละ ก็เหลือหุ้น defensive ซึ่งหุ้น defensive ของจีนกำไรยังดีนะ เช่นผิงอัน เช่นเหมาไถนะครับ e-commerce หลายบาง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 เจ้าของเขาเนี่ยของจีนยังดีอยู่ ของไทยเราเนี่ยผลประกอบการของหุ้น defensive ก็ดีนะ แต่ที่ไม่ได้รับความสนใจในปีที่แล้วก็ด้วยเหตุผลที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่าเงินส่วนใหญ่ไปวิ่งเข้าหาเจ็ดนางฟ้า
อืม
ดังนั้นปีนี้เดี๋ยวผมจะคัดเจ็ดนางฟ้า
อืม
ของประเทศไทยมา
ของประเทศไทย
ว่าจะมีอะไรบ้าง อ่ะ เรามานั่งนึกกันซิว่าเจ็ดนางฟ้าของประเทศไทยจะมีอะไรบ้างหนึ่ง
เอ โอ ที
ถูกต้อง
ซี พี โอ
เยี่ยมมาก ไปไม่ถูกละ
Home Pro
มิน
บี ดี เอ็ม เอส
บี ดี เอ็ม เอส อือฮึอะไรอีก
บี บี แอล
อ่า บี บี แอล
หมดแล้วมั้ง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาให้เจ็ดนางฟ้า
ได้มีเยอะแยะเกินด้วย
สำหรับประเทศไทย
อ่ะเดี๋ยว
ซ้ำ
อ่ะคราวนี้อย่าเพิ่งดิยังไม่จบเลย เอาหน้าใหญ่มาก่อน
เนี่ย
ได้
นะฮะอ่ะก็ขอจบ Pi Snapshot เทปแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ วันนี้เราคุยเรื่อง เจ็ด นางฟ้า วันข้างหน้าเราจะคุยเจ็ดนางมาร ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับอ่ะจบ Pi Snapshot ประจำวันนี้ครับ
ครับผม